สวัสดีครับ ผมคือปวกครับ และผมอาศัยอยู่ที่นี่แหละครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือที่มนุษย์มักเรียกกันว่า คณะแพทย์มอ เป็นมอที่มีอุปกรณ์ทันสมัยและเป็นที่นี่ที่เดียวที่มีแผนการศึกษาส่งเสริมงานวิจัยคือเริ่มกันตั้งแต่ปีหนึ่งเลย แต่พอจบงานวิจัยเป็นเล่ม แล้วไงต่อ ก็จะเป็นงานวิจัยที่วางนิ่งๆกองกันเต็มไปหมด จะได้เป็นงานจริงๆไหมคงต้องรออีกนานเลยมั้งเนี่ยดูแล้ว พอผมเห็นมันนิ่งๆนานวันเข้า วันนั้นผมก็เลย ถ้างานวิจัยพวกนี้ถูกเปลี่ยนเป็นการรักษาเร็วกว่านี้ อาจจะช่วยเหลือคนได้มากขึ้น ผมเลยอยากจะให้น้องๆได้ present งานวิจัยของตัวเอง เพื่อคุณจะอยากผลักดันโปรเจกต์เหล่านี้ให้เป็นจริง และนี่คืองานที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อปรางค่ะ
แป๊บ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  ต่อเลย
ตอนนี้กำลังวิจัยเรื่องวิธีการช่วยผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกให้ฟื้นฟูการเดินได้ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนานีค่ะ ตอนนี้นานีกำลังทำงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับการปรับจุลินทรีย์ที่ปากมดลูกเพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกค่ะ
สวัสดีค่ะ นุชค่ะ นุชกำลังวิจัยการรักษามะเร็งเต้านมที่มีความรุนแรงมากที่สุดก็คือ Triple Negative ค่ะ
ทุกวันนี้ในไทยมีผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกสูงถึง ห้าแสน คนค่ะ ปางเลยศึกษาหาตัวแปรที่บ่งบอกว่าเขาเดินผิดปกติมากน้อยอย่างไร ด้วยการศึกษาแรงกดที่ไม่เท่ากันของเท้าทั้งสองข้าง
ในแต่ละวันเราจะพบว่าผู้หญิงไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกสูงถึง สิบสาม คนเลยทีเดียว นานีไม่อยากให้ผู้หญิงไทยต้องกลัวหรือต้องทรมานกับโรคนี้อีกต่อไปค่ะ
จากสถิติพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ ปีละ สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสาม คน และยิ่งชนิด Triple Negative ยิ่งสร้างความทรมานต่อตัวผู้ป่วยเป็นอย่างมาก เพราะต้องรักษาด้วยคีโมเท่านั้น ซึ่งผู้ป่วยบางราย ผมร่วง อาเจียน และร่างกายอ่อนแอค่ะ ตอนนี้เรากำลังพัฒนายาตัวใหม่ที่ตรงจุดกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าเดิม ลดผลข้างเคียงต่อตัวผู้ป่วยค่ะ เรียกว่า Targeted Therapy โดยมันจะไปทำลายเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะ ไม่ทำลายเซลล์ดีๆอื่นๆ
ตอนนี้เนี่ยนานีกำลังทำงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่ปากมดลูก ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการปรับจุลินทรีย์ที่ปากมดลูก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นยาปรับจุลินทรีย์ทั้งแบบชนิดกิน หรืออาจจะเป็นยาเหน็บที่บริเวณช่องคลอด หรืออาจจะเป็นสบู่เฉพาะจุด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นไปได้หมดเลยค่ะ
ในอนาคตอุปกรณ์ฟื้นฟูผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกก็อาจจะเป็นถุงเท้า แผ่นรองเท้า หรือรองเท้า ที่จะช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยให้กลับมาเดินดีขึ้น
ตอนนี้ผลการวิจัยในห้องปฏิบัติการเป็นไปได้ดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าคุณเห็นว่านี่คือความหวัง
มาช่วยผลักดันโปรเจกต์นี้กับปางนะคะ
และนุชก็หวังว่าจะพัฒนาเป็นการรักษาได้ในอนาคต และจะได้ช่วยเหลือคนได้เร็วขึ้นและมากขึ้นค่ะ
คุณมองเห็นศักยภาพหรือยังครับ ศักยภาพของน้องๆ และก็งานวิจัยที่กำลังจะเปลี่ยนโลก ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของงานวิจัยจากนักศึกษาแพทย์มอครับ ยังมีอีกหลายงานวิจัยเลยนะครับ ที่พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ จึงอยากจะชวนพี่ๆแบรนด์ใหญ่ๆ และชาวไทยทุกคนเอาความเชี่ยวชาญที่คุณมี มาร่วม collab ในโปรเจกต์ของน้องๆได้ที่ ไทเกตเตอร์โปรเจกต์ ดอท คอม
คณะแพทยศาสตร์เพื่อเพื่อนมนุษย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ถ้าเห็นว่าดีก็แชร์กันด้วยนะครับ